สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวกับดิฉันฉัตรไทยประเทืองทินนะคะ คุยกันสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงค่ะ คุณผู้ฟังคะ ครั้งก่อนเราพูดคุยกันไปถึงการใช้หลักฐานทางโบราณคดีในการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้จะมาคุยกันต่อค่ะ ถึงการใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ศิลปะในการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ไทย เป็นอย่างไรนั้นเราจะมาพูดคุยกันกับศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ศักดิ์ชัยสายสิงห์นะคะ อาจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะ คณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ดำเนินรายการครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เรียนถามอาจารย์ก่อนเลย เรามาปูพื้นฐานกันก่อนที่เราจะไปดูว่าต้องใช้การเรียนการสอนยังไงในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อยากให้อาจารย์เล่าให้คุณผู้ฟังฟังว่าประวัติศาสตร์ศิลปะคืออะไร แล้วมาเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ยังไงคะ
ครับ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ คำว่าประวัติศาสตร์ มีคำว่าศิลปะเพิ่มขึ้นมากับประวัติศาสตร์เฉยๆใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
เอ่อหลายท่านก็ไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่าสาขานี้มันค่อนข้างจะจำกัดและมีอยู่แห่งเดียวในประเทศไทยนะ ที่
<chuckles>
ที่มีการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ศิลปะนะเอ่อความหมายสั้นๆก็คือเอ่ออย่างประวัติศาสตร์เนี่ยทั้งประวัติศาสตร์และประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยก็คือศึกษาความเป็นมาของคนก็คือศึกษาความเป็นมาทางด้านประวัติศาสตร์นะทั้งสองอย่างนะฮะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าประวัติศาสตร์เฉยๆเนี่ยเขาใช้หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรพวกพงศาวดารจารึกตำนานอะไรต่างๆเนี่ยฮะส่วนประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยเราจะใช้หลักฐานทางด้านศิลปะที่คนเขาได้สร้างสรรค์ไว้นะฮะความหมายของศิลปะก็คืองานสร้างสรรค์โดยฝีมือมนุษย์สร้างขึ้นอย่างมีแรงบันดาลใจมีความงดงามอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คืองานศิลปะนะฮะทั้งหลายนะพวกเจดีย์พระพุทธรูปนะฮะนี่คืองานศิลปะเพราะฉะนั้นเราต้องไปตีความจากรูปแบบของศิลปะเพื่อจะอ่านว่ายุคนั้นสมัยนั้นเขาอยู่กันยังไง
อืม ค่ะ
นับถือศาสนาอะไรอะไรสร้างขึ้นเพื่ออะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็คือการใช้หลักฐานทางด้านประวัติศาสตร์ศิลปะเพื่อจะมาบอกความเป็นมาของคนบอกความเจริญรุ่งเรืองของอารยธรรมนั้นๆข้อมูลที่เอามาใช้ในการตีความต่างกันซึ่งทางด้านศิลปะเนี่ยจะยากนิดหนึ่งก็คือเพราะเราต้องไปอ่านตัวงานศิลปะนั้นก่อนฮะ
อา
อย่างพวกจารึกหลักฐานเอกสารเนี่ยเราก็สามารถอ่านแล้วก็ตีความได้ระดับหนึ่งใช่ไหมฮะแต่ตัวศิลปะเนี่ยมันมันต้องยากไปอีกนิดว่าเป็นสมัยไหนเอ่อเขาสร้างเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเราถึงมาใช้บอกความเป็นมาของคนในยุคนั้นๆนะมันก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งของการบอกความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยนำมาเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ยังไงบ้างคะอาจารย์
จริงๆควรจะต้องใช้มากๆเลยฮะมันจะทำให้การเรียนประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยสนุกขึ้น
อืม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยว เยาวชนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่บอกโอ้ยเรียนประวัติศาสตร์ก็ท่องพศท่องรัชกาล
ค่ะ
เรื่องสงครามเพราะว่าส่วนหนึ่งประวัติศาสตร์เนี่ยเรามีเอกสารพวกพงศาวดารตำนานใช่ไหมฮะความหมายของประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยเราจะใช้หลักฐานทางโบราณสถานโบราณวัตถุคืองานศิลปกรรมเนี่ยเรามาบอกในสิ่งที่ประวัติศาสตร์อาจจะบอกไม่ได้เช่นความเจริญรุ่งเรืองของสุโขทัยเนี่ยมีเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินมีเจดีย์ทรงระฆังอะไรอย่างเงี้ยเรื่องศาสนาเนี่ยบางทีไม่ได้บันทึกไว้แล้วเราต้องไปอ่านพวกนั้นน่ะแล้วมันจะทำให้เราเข้าใจนะฮะก็คือดูรูปแบบศิลปะดูเรื่องความงามสะท้อนความเชื่อความคิดศาสนาของคนในรุ่นนั้นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์พอจะยกตัวอย่างหลักฐานทางประวัติศาสตร์ศิลปะได้ไหมคะว่ามันครอบคลุมอะไรบ้าง แล้วมันจะยกมาใช้ในการสอนประวัติศาสตร์ไทยได้ยังไง
ถ้าเรามองนะฮะว่าประวัติศาสตร์ในบ้านเราเนี่ยฮะคือชาติเราเนี่ยนะฮะชอบบันทึกเนี่ยน้อยมากมันก็สอดคล้องกับปัจจุบันที่เขาบอกว่าอ่านหนังสือกันน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเอกสารโบราณเราเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรือมีก็คืออย่างที่ผมบอกว่าอาจจะเป็นพวกพงศาวดารตำนานอะไรพวกนี้ฮะเพราะฉะนั้นหลักฐานตั้งแต่เอาง่ายๆเลยก่อนสุโขทัยขึ้นไปเนี่ยเรามีดินแดนมีอาณาจักรมีอารยธรรมมีทวารวดีอะไรเงี้ยแต่เราจะไม่รู้เลยว่าประวัติศาสตร์รุ่นทวารวดีเนี่ยเป็นแบบไหนเพราะมันมีแต่ซากวัดซากเมืองโบราณใช่ไหมฮะซากโบราณวัตถุนะส่วนนี้เองเนี่ยที่เราต้องใช้หลักฐานทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์ศิลปะไปตีความในช่วงเนี้ยเราจะมีตัวลายลักษณ์อักษรอะไรเนี่ยน้อยมากเพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าทวารวดีมีเมืองหลวงอยู่ตรงไหน
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
กษัตริย์ชื่ออะไรอะไรเนี่ยเราไม่รู้แต่เราตีความได้ว่าทวารวดีรับอารยธรรมอินเดียเข้ามาศาสนาเข้ามาจากรูปแบบศิลปะเราก็รู้ว่าทวารวดีเนี่ยมีอิทธิพลของศิลปะคุปตะที่เข้ามากับพุทธศาสนาในยุคแรกๆช่วงพุทธศตวรรษที่สิบสองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านจากงานศิลปะมีธรรมจักรมีกวางหมอบเพราะฉะนั้นคนทวารน่าจะนับถือพุทธศาสนาพุทธเถรวาทอะไรเนี่ยเนี่ยคือเราต้องใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ศิลปะในการอ่านและตีความนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใกล้ตัวเข้ามาหน่อยก็ได้ว่าพระเจ้าอู่ทองมาจากไหนอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ยังไม่รู้นะฮะประวัติศาสตร์ไม่ได้เขียนไว้แต่รู้ว่าพระเจ้าอู่ทองอพยพผู้คนมาตั้งชุมชนอยู่ที่ตำบลเวียงเหล็กก่อนที่จะย้ายไปหนองสโหนเนี่ยฮะไม่รู้ว่าพระเจ้าอู่ทองมาจากไหนแต่แล้วถ้าเราใช้หลักฐานทางศิลปกรรมเนี่ยยุคแรกของอยุธยาตอนต้นเนี่ยฮะมีรูปแบบที่รับมาจากทางลพบุรีทางเขมรอย่างเงี้ยฮะเช่นสร้างปรางเนี่ยเราก็รู้ว่ากลุ่มคนที่มาสถาปนากรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็น่าจะมาจากทางลพบุรีอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ใช้หลักฐานทางศิลปกรรมเป็นตัวบอกความเป็นมาของคนได้ครับ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นการสอนโดยใช้ประวัติศาสตร์ศิลปะมาสอนเนี่ย ก็คือจะต้องมีการค้นคว้าอย่างดี มาก่อนถึงจะไปสอนได้ ซึ่งจริงๆกลุ่มอาจารย์น่าจะต้องมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้ว แต่ทีนี้คนเรียนล่ะคะอาจารย์ก็แปลว่าเขาก็ต้องค้นคว้าอย่างหนักก่อนมาเรียนด้วยอย่างนั้นเหรอคะ
ก็จริงๆก็ไม่ไม่จำเป็นเพียงแต่ว่าเราไปเรียนรู้ด้วยกันก็ได้แต่ผู้ผู้สอนเนี่ยก็ต้องทำการบ้านบางครั้งเพราะว่าคือหลักสูตรของเราหลักสูตรครูของเราก็ไม่ได้เรียนด้านนี้มาโดยตรงอ่ะเพราะฉะนั้นข้อมูลส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่กรมศิลปากรอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
เราก็ต้องอาศัยหลักฐานจากกรมศิลปากรก็ได้ฮะไปอ่านหรือจากคณะโบราณคดีอย่างเงี้ยไปอ่านแล้วไปทำความเข้าใจแล้วก็เอามาสอนก็ไม่ต้องลึกซึ้งมากเพียงแต่ว่าคืออย่างสมมุติโรงเรียนอยู่ที่อยุธยาหรือสุโขทัยอะไรเงี้ยเพราะเราอยู่กับโบราณสถานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเครื่องมือตัวนี้ไปช่วยในการเรียนการสอนพาไปนอกสถานที่แล้วไปทำความเข้าใจเนี่ยมันจะทำให้การเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์เนี่ยสนุกขึ้นนะฮะ
ค่ะ อืม
อย่างน้อยเรามีข้อมูลตัวอื่นนะที่ไม่ใช่พงศาวดารหรือไม่ใช่ตำนานอะไรเงี้ยมันจะทำให้การเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยสนุกขึ้น
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ครอบคลุมอะไรบ้างก็น่าจะเป็นโบราณวัตถุทั้งหมดที่มีศิลปะอยู่เจดีย์ปรางต่างๆนี้ใช่หมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ทั้งหมดเลยฮะทางด้านประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยใช่ทั้งหมดมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่นิดว่าการศึกษาทางด้านประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยมันก็จะต้องใช้การตีความเพราะฉะนั้นพอพอเราตีความเนี่ยเราก็จะต้องตีความจากหลักฐานทางโบราณคดี
ค่ะ
จารึกประวัติศาสตร์เอามาช่วยประกอบกันด้วยฮะ
อืม
เนี่ยมันจึงจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ร่วมกันและจะหาคำอธิบายเรื่องความเป็นมาของคน ได้อะไรทำนองนี้ครับ
ค่ะอาจารย์คะจากประสบการณ์อยากให้อาจารย์ยกตัวอย่างข้อสงสัยในประวัติศาสตร์ที่ได้รับการถามบ่อยนิสิตนักศึกษาถามบ่อยๆว่าอ่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นนี้สามารถนำมาตอบคำถามนำมาสอนได้ตรงนี้มีอะไรบ้างคะอาจารย์
แม้แต่เป็นประเด็นถกเถียงกันทางวิชาการนะปัจจุบันหาคำตอบไม่ได้อย่างเช่นผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ยฮะพระเจ้าอู่ทองมาจากไหนมาจากเมืองอู่ทองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะปรากฏว่ากรณีพระเจ้าอู่ทองมาจากไหนเนี่ยนะฮะถ้าบอกว่ามาจากเมืองอู่ทองตามแนวความคิดเดิมอย่างเงี้ยเมืองอู่ทองมันมีหลักฐานทางโบราณคดีศิลปกรรมเนี่ยมันร้างไปตั้งแต่สมัยทวารวดีก็คือก่อนกรุงศรีอยุธยาสถาปนาเนี่ยประมาณสามร้อยปีแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ในเรื่องของหลักฐานทางโบราณคดีและศิลปกรรมเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกถ้าเราเทียบแล้วเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากทางลพบุรีเนี่ยมากกว่าเพราะฉะนั้นอย่างเช่นพระเจ้าอู่ทองมาสร้างวัดพุทธไทยสวรรค์เป็นแห่งแรกนะฮะทั้งผังวัดทั้งตัวเจดีย์ก็คือจำลองมาจากถ่ายแบบมาจากทางลพบุรีเลย
ค่ะ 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 อื
เนี่ยก็เราก็แสดงให้เห็นว่ามีการ
ม
อพยพหรือเคลื่อนย้ายคนก็คือย้ายเมืองหลวงนะฮะจากลพบุรีมาอยุธยาหรือกรณี ตัวอย่างการตรวจสอบเจดีย์อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
เจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล วัดใหญ่ชัยมงคลที่อยุธยาเนี่ยว่าสมเด็จพระนเรศวรสร้างขึ้นเมื่อคราวชนะศัตรูครั้งยิ่งใหญ่หรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะปรากฏว่ารูปแบบเจดีย์ที่เราเชื่อกันที่วัดใหญ่เนี่ยเป็นสมัยอยุธยาตอนต้นนะฮะแต่สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยเหตุการณ์อยู่ในสมัยอยุธยาตอนกลางเพราะฉะนั้นมันจะมีข้อมูลอีกตัวรูปแบบศิลปะและก็หลักฐานจากเอกสารของชาวต่างชาติที่บันทึกไว้เนี่ยก็น่าจะเป็นภูเขาทองเนี่ยมากกว่าเนี่ย
ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ช่วงนี้เราก็พานักเรียนไปวัดใหญ่และอธิบายรูปแบบเจดีย์วัดใหญ่เนี่ยเป็นสมัยอยุธยาตอนต้นนะ
ม ค่ะ
ส่วนภูเขาทองเนี่ยเป็นสมัยอยุธยาตอนกลางตรงกับพระนเรศวรนะอะไรเงี้ยพวกนี้เราก็จะสนุกขึ้นหรือกรณีตัวอย่างที่ชัดมากก็คือเราไปตามหาชาวอยุธยาที่ถูกเกณฑ์ไปตอนเสียกรุงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไปอยู่ที่เมืองสกายที่พม่าเนี่ยปัจจุบันคนบ้านเรือนอะไรเนี่ยไม่มีแล้วถูกกลืนไปหมดแต่เหลือหลักฐานก็คือพวกงานจิตรกรรมเนี่ยเป็นฝีมือช่างชาวอยุธยาไปเขียนไว้ที่นั่นและหลายวัดเลยที่เหลืออยู่เราก็รู้เลยว่าเนี่ยหายังไงตอนเขาเกณฑ์ไปเกณฑ์ทั้งช่างดนตรีช่างฝีมือนางในราชสำนักไปและหนึ่งในนั้นก็คือช่างเขียนพวกเขียนงานจิตรกรรมเพราะฉะนั้นช่างไทยไปเขาก็ให้เขียนจิตรกรรมไว้ตามฝาผนังวัดเขาเนี่ยพวกนี้เป็นหลักฐานที่บอกหลักฐานทางศิลปกรรมที่บอกความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ได้ชัดมากในขณะที่เอกสารก็ไม่มีคนก็ไม่เหลือแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นหลักฐานที่สำคัญที่ที่ที่ใช้ในการประกอบการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้วยชามรามไห อันนี้ถือเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ศิลปะไหมคะอาจารย์
ได้เป็นทั้งโบราณคดีและประวัติศาสตร์ศิลปะถ้านักโบราณคดีขุดในชั้นดินไหนอะไรเนี่ยเขาก็เอาไปวิเคราะห์เรื่องชั้นดินส่วนนักประวัติศาสตร์ศิลปะก็จะดูลวดลวดลายนะลวดลายเช่นเป็นเครื่องสังคโลกสังคโลกสมัยสุโขทัยสังคโลกจีนอยู่ในช่วงไหนราชวงศ์ไหนเนี่ยมันก็จะไปวิเคราะห์ร่วมกับเอกสารทางประวัติศาสตร์การเดินเรือการค้าจีนเข้ามาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยถือเป็นหลักฐานทางด้านทั้งโบราณคดีและประวัติศาสตร์ศิลปะครับพวกเครื่องถ้วยทั้งหลายครับ
อ๋อ ค่ะ ประวัติศาสตร์ศิลปะก็คือดูที่ตัวศิลปะจริงๆ
ครับ
นะคะนึกภาพตามอาจารย์ว่าเนี่ยเราจะพาเด็กไปที่นั่นที่นี่ไปนอกสถานที่ไปดูศึกษาเขาจะได้เข้าใจ
ครับ
นึกออกแต่ภาพเด็กโตๆเด็กมหาวิทยาลัยแล้วค่ะอาจารย์ จริงๆแล้วนะคะ การเรียนการสอนที่ เอ่อ ใช้ประวัติศาสตร์ศิลปะมาสอนอาจารย์มองว่าเหมาะกับการศึกษาในระดับใด จริงๆเด็กๆทุกช่วงวัยสามารถเรียนรู้ได้ไหมคะ
ได้ตั้งแต่อนุบาลเลยฮะคือ
โอ้
ตัวงานศิลปะนี่ฮะมันสามารถเป็นเครื่องมือที่สื่อสารตั้งแต่คนยังไม่รู้จักอักษรนะแต่จะสื่อสารรูปแบบศิลปะเนี่ยรู้เรื่องก่อนด้วยซ้ำลองลองไปสังเกตนะฮะเพราะฉะนั้นที่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะผมเคยไปตามดูเวลาเขาเรียนเขาสอนเนี่ยในพิพิธภัณฑ์ลูฟเนี่ยนะฮะคนไปดูได้ตั้งแต่คนคนแก่จนเด็กตัวน้อยๆเนี่ยก็ไปดูโมนาลิซาได้เข้าใจเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีระบบการสอนการเข้าถึงของงานศิลปะเนี่ยศิลปะเนี่ยถือว่าเข้าถึงเด็กๆเนี่ยมาตั้งแต่ก่อนรู้จักเขียนหนังสือเลยลองไปสังเกตเนี่ยเด็กเล่นสีเล่นดินน้ำมัน่อะไรเนี่ย
อืม ใชๆๆค่ะ
มันจะสื่อสารได้นี่คือตัวตัวศิลปะฮะ
ค่ะ งั้นกิจกรรมของเด็กโตกับเด็กเล็กในการออกพื้นที่ออกสำรวจ
และ
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันจะมีความต่างยังไง
คือผมสังเกตว่าคือส่วนหนึ่งเด็กนักเรียนของเราเนี่ยหรือนักศึกษาของเราเนี่ยคือส่วนหนึ่งไม่ได้มีพื้นทางด้านศิลปะอย่างไปเที่ยววัดไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนไปถึงไปไหว้พระ
ค่ะ ก็ดูเฉย
คือ
<chuckles>
ดูเฉยๆได้ไปถึงเฉยๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามีพื้นฐานตัวนี้เข้าไปสักนิดหนึ่งเนี่ยเขาจะดูได้เข้าใจสนุกขึ้นนะอย่างเช่นคติการสร้างอย่างอย่างน้อยดูรูปแบบเจดีย์ไม่เป็นเนี่ยก็จะรู้ว่าทำไมต้องสร้างเจดีย์นะเจดีย์คือที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ๆค่ะ ค่ะ
ระลึกถึงพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าดูรูปแบบศิลปะเจดีย์ทรงนี้เป็นสมัยสุโขทัยทรงนี้เป็นสมัยอยุธยาอะไรเขาก็จะได้สนุกขึ้นนะเพราะฉะนั้นพวกนี้ควรจะต้องแทรกไว้ในตำราตำราเรียนนะฮะมันจะทำให้คือถ้าเรามีพื้นเนี่ยแล้วอย่างที่บอกแล้วว่าประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยสามารถสื่อสารเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย
ค่ะ
งั้นจนปัจจุบันเนี่ยผมอบอบรมคนที่เกษียณแล้วเนี่ยมาเรียนคือเขาไปเที่ยวแล้วเนี่ยเขาบอกไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยเขาก็มาเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยก็เรียนแล้วอย่างมีความสุขเรียนได้สนุกอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นสื่อสื่อที่ใช้ในการเรียนการสอนได้ดีมากนะฮะเพียงแต่ว่าพื้นฐานของครูอาจารย์เราเราอาจจะไม่ได้ได้ปูปูพื้นมาด้านนี้มากก็เลยไม่ได้มีอะไรไปถ่ายทอดให้ให้เด็กๆนะฮะคืออย่างน้อยๆเนี่ยนะฮะอย่างผมเห็นแล้วว่าคือกิจกรรมอย่างหนึ่งของทุกโรงเรียนเนี่ยทุกชั้นเรียนเนี่ยจะมีพาไปดูโบราณสถานนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เราพาไปชะโงกทัวร์หรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
<chuckles>
เพราะคือ <laughs> แล้วก็อาจจะ จ้างบริษัทนำทัวร์ที่ที่อาจจะคือเพื่อสนุกอะทำกิจกรรมแต่ไม่ไม่ได้ใส่พวกนี้เข้าไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ขาดความการรับรู้ที่ดีนะคือถ้ามีพวกนี้เสริมเข้าไปหน่อยอะไรเข้าไปหน่อยผมว่ามันจะทำให้ให้การรับรู้ของของเด็กคืออย่างน้อยเนี่ยจริงๆการที่เด็กได้ไปทัศนศึกษาในแหล่งโบราณสถานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเป็นความประทับใจของเขาเลยนะลองลองไปนึกลองลองนึกดูย้อนหลังนะอย่างอย่างผมได้มาเรียนนั่นเนี่ยผมจำได้ว่าผมไปสักตอนเด็กๆประประถมเองฮะผมไปขึ้นภูเขาทองแล้วภาพจำยังยังนึกออกเลยว่าเอ๊ะนี่ฮะมันโอ้โหมันสร้างได้ยิ่งใหญ่แม้แม้แต่เราไม่รู้เรื่องรูปแบบศิลปะเรารู้ว่ามันเป็นโบราณสถานที่ยิ่งใหญ่เขาสร้างมันไว้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันทำให้เราอยากเรียนรู้นะฮะครับ
ก็คือกิจกรรมการลงพื้นที่สำรวจเนี่ยจะสามารถเป็นตัวช่วยให้เด็กๆ ให้หลักสูตรการเรียนในทุกชั้นวัยเนี่ยเข้าใจได้มากขึ้นอย่างแน่นอน
ครับคือคือผมได้แนะนำครูผู้สอนประวัติศาสตร์เนี่ยนะบอกลองไปสำรวจเลยในท้องถิ่นของแต่แต่ละตัวเองเนี่ยมันจะมีอย่างน้อยก็มีวัดมีอะไรให้เราศึกษาได้เพราะฉะนั้นต้องไปทำความเข้าใจกับกับศิลปะในพื้นบ้านวัดสมัยใหม่ก็ได้ เราไปไปทำความเข้าใจและพาเด็กไปดูอันนี้ช่อฟ้าใบระกาหางหงส์เขาสร้างตามคติอะไรมีจิตรกรรมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถเอาไปถ่ายทอดให้ให้เด็กได้ได้รู้จักศิลปะได้รู้จักว่าช่างเขามาสร้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เอาเป็นเป็นสื่อที่ที่เข้าถึงได้นะเริ่มจากตรงนี้ก่อนผมว่ามันใช้ได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อาจารย์ปัญหาอีกอย่างหนึ่งต้องเรียกว่าเป็นความท้าทายดีกว่า ความท้าทายอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือการเรียนการสอนเด็กเยาวชนในยุคปัจจุบันที่เป็นถือว่าเป็นเจเนอเรชันใหม่ อาจารย์มองว่าเราต้องเพิ่มเติมเทคนิคการสอนยังไงให้น่าสนใจให้ดึงดูดเด็กกลุ่มนี้อะคะ
ก็คืออย่างที่บอกนะว่าบางทีเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่ชอบในชั้นไม่ไม่ไม่ชอบเรียนในชั้นเรียนเขามีสื่อนู้นสื่อนี้เยอะนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเขาก็จะติดว่าสมมติเราให้ไปดูวัดนี้เจดีย์สมัยเนี้ยเขาก็บอกว่าอยู่ในเครื่องมือเขาก็ดึงออกมาได้แต่เขาไม่ได้รับรู้อะไรเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ที่ต้องทำก็คือนะฮะอย่างที่บอกต้องออกไปสถานที่ที่จริงดูนะฮะลองไปให้เขาดูของจริงแล้วแล้วเราให้ข้อมูลเชิงประจักษ์เขาเนี่ยว่าเออมันคืออะไรมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออในทางตรงส่วนหนึ่งของของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะคือเราก็มองคิดว่าเขาเป็นทันสมัยก้าวหน้าไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะแต่กลับมีกลุ่มที่เขาสนใจจริงๆก็มีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะตามเรียนรู้ไปเองตั้งกลุ่มกันเองไปดูกันเองอย่างนี้ก็มีคือคืองานด้านนี้ส่วนหนึ่งมันมันก็ท้าทายเด็กๆรุ่นรุ่นใหม่เขาเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าเขาสนใจเป็นพิเศษอย่างเงี้ยผมก็จะได้ลูกศิษย์กลุ่มนี้มามาเรียนและอยากรู้จริงๆหรือว่าคนที่มาเข้าอบรมมาตามฟังผมไปพาไปทัศนศึกษาเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะมีกลุ่มนี้ขึ้นมาอย่างเช่นตัวอย่างกระแสของบุพเพสันนิวาสเนี่ยนะคือเขาไปไปอินแล้วก็ได้ไปดูโบราณสถานได้ไปแต่งชุดไทยเนี่ยคือกระแสอย่างเงี้ยมันมีเยอะเพราะฉะนั้นการที่เขาได้ไปไปเรียนรู้ไปดูเนี่ยถ้าเขาเพิ่มความเข้าใจเรื่องศิลปะเข้าไปเนี่ยโอ้มันจะทำให้ดีมากแต่อย่างน้อยเขาเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ นี่คือในช่วงเวลาที่เราพูดคุยกัน เราก็ได้เห็นถึงการใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ศิลปะ มาใช้ในการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ไทยนะคะ เข้าใจกันมากขึ้น เห็นถึงข้อดีที่จะเกิดขึ้นกันมากขึ้น ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศักดิ์ชัยสายสิงห์ค่ะ ที่มาพูดคุยในรายการกับเราวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับยินดีมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและก็ท่านท่านผู้ดำเนินรายการครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ จากสองสัปดาห์ที่เราพูดคุยกันเรื่องการใช้หลักฐานทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์ศิลปะ มาใช้ในการสอนประวัติศาสตร์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ผู้สอนต้องมีความเข้าใจทางด้านประวัติศาสตร์เป็นพื้นฐานพอสมควรค่ะ และต้องมีการค้นคว้าทำการบ้านในเนื้อหามากขึ้น ประกอบกับการเสริมกิจกรรมลงพื้นที่สำรวจนะคะ ศึกษาจากสถานที่จริงก็จะเป็นการเพิ่มความเข้าใจให้กับผู้เรียนมากขึ้นค่ะ รวมทั้งเพิ่มความสนุกในการเรียนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ หมดเวลาของสบายๆหลังข่าววันนี้ลงแล้ว ลากันไปก่อน